อ๋อ นี่ไงไปถังสมจับก็มีนะครับมาเราไปดูสิ อ่า อ่าถ่ายให้ไปยืนยืนยืนกันก่อน ไปอ่ะ นี่ไง อย่าอย่าเล่น เดินเฉยๆได้ไหม
จริงด้วยต้องเชิญแล้วแหละชั่วโมงนั้นนะ ก็เราก็มีมาเรื่อยๆแบบนี้ทุก อี พี ไปเลยก็
ไงเป็นไงหันมาทางพ่อมาหันมา
เวลาเปลี่ยนแปลง ใจเราเปลี่ยนตาม ตั้งคำถามว่าฉันเป็นใคร เธอลำบาก เยาว์วัย ฉันสู้
อืม
ฉันทนมาถึงป่านนี
ไปถ่ายไปได้ถ่ายเขาไหม อืมเนี่ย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 
้ ร่ำเรียนจนทุกสิ่งมาถึงแบบนี้
นี่ไง อุ้ย ปัดปัดนี่ไงปัดเนี่ย
อยู่ในใจเสมอ เราสร้างที่เรามีมา จนกว่ามาเป็นดัก ประชาลอ
เออไงไปเดินไปเดินดิไปเดินใกล้ๆสิ โอ้
หัวใจใฝ่ความ
มา
ความดี แห่งอนาคตดี
ไปไปดูข้างในป่ะแล้วหน่อยเนี่ยแห้งเจียก็มี โอ้กลัวอะไร
สิ้น เรียนให้รู้ความจริงกับประชาลอ
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย เนี่ยเขามาทำอะไรเนี่ยลงทะเบียนเหรอ
จากบางนา
รู้จักนะเขาเป็นลิง
ลิงอ่ะ
เหมือนลมแต่เรา
ตัวเฮ่งเจียก็มี อ๋อ
ไม่ได้คำสอนที่พ่อบอกเอาไว้
นี่ไงพระถังซัมจั๋งก็มี นางพญาผมขาว
อาจารย์มหาสมหนัง
เออเดี๋ยวนี้ไม่นั่นนั่นนั่น
พ่อข้าไม่เท่าพญาลิง
อืม
อาจารย์มหาจำจัง
หัวใจ
เจอสาวๆกันนะฮะโอ้โหน้องปัดนะครับป่ะ
แล้วบอกใคร ไม่ได้คำสำรอง
เราไปดูสิ มีทั้งอะไรเนี่ย
พยาวันนอน
พญาวานอนก็มี
อเมริกาโบก
โอ้นี่เพนกวิน ใช่ไหม <laughs> โอ้นี่อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยไปถึงใกล้ๆสิ โอ้ น้องปัดไม่กล้าอีกแล้ว
เรื่องราวอะไรเลย
อืม
ร้อน
อืม
ฉันจะเจอ
อืม
คำสอน
อืมตัวอะไรกันครับเนี่ยปลาเราไปดูข้างในป่ะ ดูสิเผื่อมี
ไม่มีอะไรเลย
มีสิมันต้องมีสิ
ใจที่อยากจะทำตัวยิ่งใหญ่ เราเริ่มเสมอก็เพียง
อืม
เปลี่ยนแปลงหัวใจไม่
อาจารย์
ตา
รวมถึงนะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยีหัวพิมพ์ Micropixel นะคะ Micropixel ทีเอ็มขั้นสูงและเทคโนโลยี
แต่งคำถามว่าฉันเป็นใคร
Wearable คล้ายกับ นะคะและพิมพ์ของ Ultrachrome ดีหก
เคย
อาร์ เอส ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะถือว่าเป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะใน
เฮ้ยตัวอะไรนะ
ที่
แต่งตัวสวยมากเลย
คุณนะคะมีความละเอียด
โอ้ยมีคล้องด้วย
นะคะให้คุณได้ภาพที่คมชัด สีสันสดใสสวยงามนะคะ รวมถึงค่ะเรานะคะตัวเครื่องพิมพ์ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Two Page Reader ค่ะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันในการพิมพ์สองหน้านะคะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเติมสีสันชีวิตชีวาให้กับภาพถ่ายของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะแต่ท่านก็สามารถที่จะมาชมงานพิมพ์ของเราได้นะคะ
อืม อ๋อ
เรามีหลากหลายแบบหลากหลายไซส์รวมถึงค่ะในโซนนี้เนี่ยเรายังมีโชว์ด้วยนะคะว่าในแต่ละขนาดเนี่ยราคาในการให้บริการนะคะประมาณเท่าไหร่
ใจ
รวมถึงค่ะเรายังมีเป็นถ่ายรูป
ความ
คุยหรือว่าเป็นการตัดต่อชุดดิจิตอลนะคะขนาด
มีอนาคตดีอยู่ที่รอ
มาชมในโซน
อืมบอสดูก็แต่งตัวเนี่ยโอ้โหมาไงเนี่ย
ที่ส่งเอาไว้ ฉันไม่อยากลืมเลย
อืม
เคยอยู่ในใจ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โห หลากหลายเลย โอ้ยโฟ นี่ไง
ฉันนึกปวดร้าวอะไรเลย ร้อน ร้อน ฉันอยู่เฉยๆ แต่ฉัน
ฮีโร่ดูเลย
ตอนนี้เลยป่ะ โอ้
อาทูนญี่ปุ่นมีช่างเยอะ
มา
อยากจะอยากจะเจออาคุโกเบเดี๋ยวจะต่อยกับอ่ะอ่ะ โอ้โดน
อันนี้จะเป็นเรื่องของภาพถ่ายลูก
แล้วแล้วเรื่องมาเวลมีไหมอ่ะ แล้วพ่อแล้วเรื่องมาเวลมีไหม
อืม
ภาพถ่าย
กล้องโบราณ
พ่อเรื่องมาเวลภาพถ่ายมีไหม
ไม่รู้
ถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีก็ดีสิ
น่าจะมีนะเพราะว่าไหนๆหนูก็เจอวันเดอร์มันแม่ ถ้าหนูว่ามีอ่ะเพราะหนูเจอวันเดอร์มันแม่แล้วก็ต้องมีตัวนึงแน่ มันไม่มีตอนเด็ก
นี่ดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ คอลเลกชันให้มีถ่ายภาพสวยๆได้นะเนี่ย
เรา
ดูมีปากกันแม่อยากดูอ่ะ ดูยะ
นั่งไหมจะถ่ายภาพให้ นั่งไหม
ให้มันจบสิ้น
เอาไหม
ให้รู้ความจริง
เนี่ยเนี่ยภาพเนี่ยสวยเนี่ยไปยืนนั่นน่ะ
โตแกลเลอรี่เลยค่ะสามารถชมได้ทั้งสอง
จากความอารมณ์ร้อน
เลยนะคะ เรากลับมาต่อในโซนที่
ได้คำสอนที่พ่อบอกเอาไว้
เฮ้ยฟ้า นี่มายืนนี่มา
ที่พ่อพา เขาพยายาม หัวใจ ได้บอกว่า อเมริกาของเรา อเมริกาโลก
ไปยืนเลยไปยืนเลยถ่ายให้มา มาไปยืนนี่มา มายืนนี่ไป
ขาดูแล้ว
อ่าถ่ายให้ไปยืนยืนนี่ยืนใกล้ไป ต้องไปอ่ะ
เออขาดูแล้วมันสั่นนะ
มองกล้องด้วย
จะเจอ คำสอน ที่พ่อเอาไว้
ผมจะหาตัวละครที่ใช้พลังกับเมกา
อย่าคิดน้อยใจ
ว้า
อย่า ทำตัวยิ่งใหญ่
นี่ตัวนี้นี่นี่เป็นไง
เรานั้นเสมอพอเพียง
ลูกขอเก็บใส่กระเป๋าเลยลูกใส่กระเป๋าเลย
ใจมันเปลี่ยนตาม
เป็นแมน พ่อช่วยหนูแม่หน่อย
ตั้งคำถามว่าฉันเป็นใคร
นี่เหรอ ไป ไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพก่อน
บ้านนี้
ทำทั้งสามคลิปเลย
ที่หกค่ะสิทธิพิเศษนะคะสำหรับกิจกรรมของทางโค้ชสองพันยี่สิบห้าตรงนี้เลยอันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะซึ่งเราค่ะมีกิจกรรมของการถ่ายภาพนะคะก็เป็น Big Camera Photo Workshop ฟรีมูลค่าสูงสุดนะคะถึง สองหมื่น บาท ตรงนี้เนี่ยกิจกรรมนี้นะคะก็มีมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มาเรื่อยๆเลยอย่างเช่นแบรนด์ของ Canon ค่ะที่เราจะไปพร้อมกับคุณโอ๊ตชัยสิทธิ์จุนเจือดีเนี่ยนะคะก็จะมีในวันที่สามธันวาคมแต่ในวันที่สี่ธันวาคมนะคะเราก็จะมาพร้อมกับการบินบินค่ะบินโดรนนะคะในเรื่องของ ดี เจ ไอ Avata สำหรับลูกค้าท่านไหนค่ะที่ซื้อ ดี เจ ไอ Avata นะคะแล้วอยากจะไทดสอบการบินนะคะ ก็ไปบินกันได้ค่ะสำหรับในวันที่ สี่ นะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bigcamera ดอท co ดอท ที เอช สแลช เวิร์กช็อป สำหรับผู้ที่ร่วมรายการนั่นเอง ตอนที่เจ็ดค่ะ เรามีคูปอง lunch team นะคะ แล้วก็ส่วนลด Photo Book Canvas ลดสูงสุดค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่บอกว่าฉันยังไม่ได้เลยนะคะ ซื้อกล้องไปแล้วลองเข้าดูใน กลุ่มของคุณนะคะในกลุ่มกระดาษของ
อ่ะ
Big Camera ค่ะ จะอยู่ใกล้ๆเนาะสำหรับสำหรับใครที่อยากได้สิ่งดีๆแบบนี้ลองดูนะคะเดี๋ยวของตัวเองเสร็จสิ่งแล้วเพราะว่าเรามีคูปองส่วนลดให้กับลูกค้าลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้ตั้งได้จริงนอกจากนี้ค่ะตอนที่แปดนะคะบริการ Big Camera Thailand นะคะในเวิร์กช็อปคุ้มครองให้กับทางหนังสือคุณ กับ Big Camera นั่นเองนะคะสำหรับได้รับการดูแลอย่างดี เราค่ะเรามีนะคะดูแล ก็ ที่นี้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะสำหรับในกล่องที่เก้านะคะพบกับ เลยนะคะได้การเวิร์กช็อปนะคะ
หนูอยากได้ดู
นี่ไงดูดีดูดูอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง อ่ะอย่าดึง
พ่อหนูอยากได้เส้นตัวนี้ ตามหนูมา
ไปเลยไปเลยกันดู
ตามหนู
ฉันจึงมาถึงป่านนี
ตัวที่หนูชอบ
้
จะเป็น ตัวตัวสิ่งนี้จะมองเห็นได้เพราะหนูชอบแม่
โดน
เดี๋ยวพ่อซื้อให้หนูได้ไหม
โอ้ยมีตังค์เหรอ
แล้วนี่อะไรอ่ะ ค่าตรงเนี้ย
อันนี้ใบผ่านงาน
ฮะ
ใบข่าวเข้ามาชม
แม่หาอะไรนะ
ครับ
แล้วเขาให้มาซื้ออะไรเนี่ย
ไม่ได้ซื้อใบเข้ามาเข้ามา เข้ามาดู อ่านี่ไงเนี่ย อันนี้น่าสนใจนะตัวเนี่ย
มีหัวใจ
อย่าเดินดีๆไหมลูกไม่ต้องไปเดินค้ำ
แต่งงานมาพบ
คนก็เดินกันเต็มเยอะไปหมด
เดือนมันจบสิ้น
ขั้นตอนทำยังไงบ้างแนะนำเลยค่ะ
ไม่รู้ความจริง ก็คือ
ไปที่ สี่แล้วไปสอบถามกัน แล้วก็วิธีขั้นตอนสำหรับการทำภาพเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะเพราะว่า
จากบ้านร้อนร้อน เหมือนลม ไม่ได้คำสอนที่พ่อบอกเอาไว้ ขอข้า
อย่าอย่าดิ
เขาพยาลี
เดินเฉยๆได้ไหม
หัวใจ คอยบอกเรา อเมริกา
ไม่เห็น
อเมริกา ร้อน ฉัน
ครั้งแรกในชีวิตเลยไหมคะนี้
สอง
แม่เคยกิน
แต่ก่อนหน้านั้นเคยทานเอง
เคยกินอยู่แล้วแม่เคยทำกินอยู่แล้ว
อืมอืมเราไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ใช่ไหมคะเออนะ
ทำไม่ง่ายแต่ว่า ทำให้มันอร่อยก็ยาก
<laughs> สุดท้ายอร่อยไหม
ก็กินได้ครับ
เออนะคุณเคคุณแฟนกินด้วยต้องกินแล้วแหละชั่วโมงนั้นนะ
กินด้วยก็กิน สบายดี
ก็เราก็มีมาเรื่อยๆแบบนี้ทุก อี พี ไปเลยก็เริ่มเริ่มค่อยๆขยับแต่ในเรื่องของการถ่ายทำ
ครับ
ถ่ายเองตัดต่อเองใช้เวลานานไหมคะ
ครับ ก็เอ่อจริงๆก็ไม่ได้นานอย่างที่คิดนะครับคือปกติผมอาจจะมีภูมิคุ้มกันจากการเป็นครีเอทีฟโฆษณา
อืม อ๋อใช่ใช่
มีการออกกองอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ก็รู้สึกว่ากว่าจะออกมาหนึ่งคลิปเนี่ยค่อนข้างจะเร็วสำหรับตัวเองนะ
อืม อืม ค่ะ
มันมันมันไม่มีขั้นตอนอะไร
อืม
รัดมากแต่ถ้าเกิดเป็นกองงานสเกลใหญ่ขึ้นมา
ค่ะ
ขั้นตอนเยอะคนเยอะมันจะมีการแอปพูฟกันมากมาย
อ่า อืม
อันนั้นจะเหนื่อยกว่าหนักกว่าการมาทำเพจทำช่องเนี้ยรู้สึกว่า
ค่ะ
ผ่อนคลายกว่าสบายกว่า
อืมเราได้เป็นตัวตนด้วย
เป็นตัวตนของตัวเองด้วย
ได้ลองทำไปด้วยผิดก็เราแหละถูกก็เราแหละเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
ผู้รับชมก็เห็นแหละว่าเป็นฝีมือเราและนอกจากนั้นพอทำไปเรื่อยๆหลายๆ
ใช่
อี พี แล้วกี่ปีแล้วคะที่ทำมาในช่วงของการทั้ง
ทำมาประมาณปีครึ่งแล้วครับ
ใช้เวลาไม่นานนะคุณสองแสนกว่าคนในการ
ครับ
ที่มียอดตามขนาดนี้
อ่าต้องขอบคุณ
ใช่
ผู้ติดตามด้วยครับ
พูดถึงผู้ติดตามแล้วเนี่ยมันมีส่วนการสร้างรายได้แหละตอนแรกคุณเคบอกว่าคุณอยู่ในวงจรของการอยู่ในกองทำภาพยนตร์นู่นนี่นั่นแต่พอคุณมาทำช่องตัวเองเนี่ยอะไรมันเปลี่ยนไปบ้างคะตอนนี้
ครับ ครับ อ่าผมรู้สึกว่าอ่า การทำงาน
อืม
การทำงานวิธีการทำงานก็จะค่อนข้างจะต่างกัน
ค่ะ
เราต้อง บินไปแข่งกองอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นความยากของมันเรื่อย
แต่ว่ารายได้ก็มีมาเรื่อยๆเนาะ
ๆมาเรื่อย
มีแบบว่าสปอนเซอร์ก็มาดีกันได้แบบมาเรื่อยๆเลยก็ฝากให้นะคะ
ๆได้ครับ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
แมลงปอ ปากคุณเดินเข้าไปดิ อ๋อเห็นวิวเลย
ใครที่แบบว่าเลือกทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยหรือว่าการที่ทำอะไรแล้วเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ดีดีที่สุดเพราะว่าผมว่าแต่ละคนนั้นจะมีเสน่ห์ของตัวเองมีเรื่องที่ตัวเองจะเล่าของตัวเอง เรื่อง story ง่ายที่สุด story ของเองของเราให้ได้ง่ายที่สุด story
มา มาลงมา
ที่เราชอบเป็นของตัวเอง มันง่ายพอ อุปกรณ์อุปกรณ์ของคุณเนี่ย ก็ส่วนหนึ่ง ดีก็ดีแต่ไม่จำเป็นต้องโอ้โหเราจบวันนี้ เลยถึงจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างได้เราเริ่มต้นให้ดีก่อนก็ได้ คุณภาพค่อย develop เรื่อยๆอย่ารอจนกว่า อย่ารออย่ารอ ทำไปก่อน
อ่า
เดี๋ยวค่อยปรับปรุงได้ปรับปรุง
มีอุปกรณ์อันไหนก็ทำไปก่อน
ใช่
อ่ะนะคะ อันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนที่อยากจะเริ่มต้นอย่างคุณเคพูดถึงพอคุณเคบอกว่าอุปกรณ์แล้ว
ใช่ ครับ ครับ
ไปถามดีกว่าว่าตั้งแต่ถ่ายมานะคะ มีกล้องตัวโปรดหรือว่าที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะรุ่นไหนตัวไหนเอ่ย
ครับ อ่า กล้องล่าสุดก็มีใช้นี่ครับ เอ่ออาร์
ที่เอามาโชว์ตรงนี้ใช่ไหมเออ
เจ็ด ใช่ครับ Canon อาร์เจ็ด
นี่เลย
ตัวนี้ตัวนี้เพิ่งได้เพิ่งได้ลองเลยสารภาพเลยคือ เพิ่งได้ลองแล้วก็ โหแล้วก็ผมจะผมจะรู้สึกฟินมาก
ค่ะ ค่ะ
จะฟินมากจะรู้สึกว่าชอบแล้วก็ อ่าปัญหาเมื่อก่อนเนี้ยก่อนก่อนหน้านี้ก็จะใช้กล้องอื่นมา
อยู่ในใจเสมอ เราสร้างเราคือมา จนกว่ามากัน เด็กชาย
สิงสอเหรอเนี่ยเนี่ย เนี่ย
ด้านในได้เลยนะคะ
ครับ
ไม่จบสิ้น ไม่รู้ความจริง
เราเจอฝูง เราเจอกลุ่มของ อ้าวไปจ่ายแล้วเร็วเร็ว นี่บอกว่า อายอะไรลูกเราเป็นยูทูบเบอร์นะเมื่อกี้อายไม่ได้ ยูทูบเบอร์ต้องกล้าแสดงออกสิ นี่ไหมเนี่ย
ภาษาใคร
เป็นยูทูบเบอร์ต้องกล้าสิลูก
ภาษาใครจะไปอยู่กับ
โอ้
ได้คำสอนที่พ่อบอกเอาไว้
ไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สิบหกขา ไม่เท่าพญาลิง
ไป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 นั่งหน้าไปนั่งไป นั่งหน้าเลยไป
ฉันหัวใจ
โอ้ตายตายตาย
ให้บกพร่อง
หนูจะออกกล้องยังไงแล้ว
อเมริกันสำรอง
มันต้องมีภาพเด็ดๆเนี่ยนะ ลูก
อเมริกา
มาไปไปนั่งไปไป
ได้หนูใช้พลังอเม
ไปยืนเนี้ยเนี่ยเนี่ยยืนเนี้ย
เอ๊ะหนูใช้ไหม
เดี๋ยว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 
ได้หนูใช้ไหม
อ่า
ฉันไม่เคยร้าวอะไรเลย ร้อนยิ่ง ร้อน ฉันทำเพื่อเธอ สองแสงที่ก็
เป็นไงเป็นไงหันมาทางพ่อมาหันมา แล้วหันมาทางพ่อ อืมนี่ไง
ใจอย่าทำตัวยิ่งใหญ่
เจอกอดมา
เราก็ เสมอพอเพียง
ไปพ่อ นั่งดีๆเนี่ยไหมฮะเจอพวก เดี๋ยวมองทางกล้องดิลูก
แรงหัวใจมัน
เห็นไหม
ตา
มันมองไม่เห็นนั่งดี เออเจอฝูงแห้งเกียร์ด้วย
คำถามว่าฉัน
อ่า
ใคร เคยลำบาก ไว้ จึงสู้ทนจนมาถึงป่านนี้